ครับผมนี่ครับผม ตอนนี้ก็ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่สำหรับ สุโขทัย องค์นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อนะครับผม หินเขียวแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้ยังไม่เปียก เวลาเปียกมันจะเขียวนะ ตอนนี้เป็นแบบ คือมันแห้งอยู่นะฮะ นี่นะครับ สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม เย็นวันนี้วันเสาร์นะฮะ ที่สิบสามนะฮะ ผมมาอัปเดตงานนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อนะฮะ ตอนนี้เย็นมากแล้วฮะ มืดฮะ ฝนตกทั้งวันฮะ และแถวอำเภอ ที่ผมอยู่นี่น้ำท่วมนะฮะ หมู่บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดกับ แม่น้ำใกล้ใกล้กับแม่น้ำนะฮะ น้ำท่วมกัน เสียหายกันมากฮะ เดือดร้อนกันไปทั่วแล้วครับผม แต่ผมอยู่ไกลนะฮะ ห่างจากแม่น้ำประมาณสาม สะประมาณ สามถึงสี่กิโลนะฮะ สามสี่กิโลนี่ครับผม เนี่ยเอาใจช่วยกันครับผม ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนครับ เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้มาลุยกันต่อนะฮะ ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม กับ สุโขทัยนะฮะ หินเขียว แม่นะ หินเขียวแม่น้ำโขงนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรคนสร้างศิลปะนะฮะ กับ ช่างนิกรช่างบ้านนอกนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงานฮะ พระสุโขทัย หน้าตัก สิบสอง นิ้วนะครับ หินเขียวน้ำโขงนะครับ องค์นี้ก็ ทำไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม นี่นะฮะ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วนะครับผม มืดแล้วฝนก็จะตกอีกแล้วครับ น้ำท่วมกำลังดีขึ้นนะคะ น้ำเริ่มลดแล้วก็แห้งบางส่วน พี่น้องชาวแม่สายก็กำลังช่วยกันเก็บกวาดโคลนเก็บกวาดดินเศษขยะต่างๆนะครับ เอาใจช่วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับพบกับช่างนิกร ทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะฮะ วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะฮะเย็นนี้นะครับ ตอนนี้มืดมากนะครับข้างนอก ฝนจะตกหนักอีกแล้วนะฮะ น้ำท่วมก็เริ่มดีขึ้นแล้วฮะแห้งเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำความสะอาดนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ งานตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อนะครับตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ กับสุโขทัย หน้าตักสิบสองนิ้วหินน้ำโขงนะครับ หน้าตักสิบสองนิ้วนะหินน้ำโขงหินเขียวน้ำโขงนะครับ แข็งมากนะฮะทำหลายวันเลยฮะองค์นี้ฮะ เดี๋ยวเราติดตามพรุ่งนี้ฮะตอนนี้ฟ้าร้องนะฮะถ่ายคลิปนานไม่ได้นะครับผม สวัสดีครับพบกับ ช่างนิกรคนสร้างศิลปะนะกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะฮะสุโขทัยหินเขียวน้ำโขงนะครับผม หน้าตักสิบสองนิ้วนะฮะตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะส่งให้ลูกค้านะฮะเพราะว่า ลูกค้าประจำนี้จะเอาไปขัดเองนะครับผม องค์นี้ ทำเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะฮะเนื่องจาก น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมชาย แถวชายแดนอำเภอแม่สายแถวริมน้ำนะฮะ ทำให้ท่วม เครื่องมืออุปกรณ์หัวเครื่องดูดน้ำของประปาด้วยนะฮะทำให้น้ำไม่ไหล ไฟก็ดับนะฮะผมต้อง ทำเป็นบางวันเองนะฮะบางวันน้ำไม่ไหลก็ไม่ได้ทำนะเพราะบ้านผมใช้น้ำประปานะครับ นี่ฮะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ โทรมาสิบโทรมาสอบถามหรือทักไลน์มาได้ฮะทางที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะฮะ นี่เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม สามารถโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะฮะว่าท่านต้องการหินแบบไหน พระปางอะไรราคาเท่าไหร่นะฮะปรึกษากันก่อนนะฮะโดยที่ไม่ต้องสั่งนะฮะให้ท่านมีความรู้เกี่ยวกับ หินเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับราคาก่อนนะครับ องค์ต่อไปที่จะกำก็รอติดตามชมกันนะฮะเป็นหินเขียวอินเดียหินหินเขียวน้ำโขงเหมือนกันนะฮะขออภัยฮะ หินเขียวแม่น้ำโขงเหมือนกันฮะแต่จะเป็นพระอะไรนะ รอติดตามชมนะฮะหน้าตัก ขนาดหน้าตักเท่ากันนะฮะสิบสองนิ้ว หินเขียวน้ำโขงเหมือนกันนะฮะรอติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมอัพลงนะฮะ ว่า พระอาจจะพระอาจจะนานหน่อยนะฮะแต่ผมทำงานทุกวันนะครับ เพราะว่าการที่อัพคลิปลง YouTube นั้นต้องได้รับ อนุญาตจากเจ้าของงานก่อนนะครับ ถ้า ลูกค้าไม่อนุญาตก็ผมไม่สามารถอัพคลิปลงได้นะครับ ต้องขออนุญาตจากเจ้าของงานที่ผมทำแต่ละเจ้าก่อนนะครับ นี่ก็ลูกค้าก็รอหลายเจ้าเหมือนกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะเนื่องจากเออ สถานการณ์อุทกภัยจริงๆนะฮะน้ำท่วม เครื่องจักรของ ประปา ที่ส่งน้ำให้กับชาวอำเภอแม่สายใช้นะฮะ ท่วมและเสียหายหนักมากนะครับผม ครับ สุดท้ายนี้ฝากด้วยนะครับฝากผลงานของช่างนิกรด้วยนะฮะอาจจะไม่เก่งมากแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดให้สวยที่สุดนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม